เรื่องย่อละครสายเปลตอนที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด เอมบอกเลิกภาวินเพราะไม่อยากทำให้แม่พลับพลึงเสียใจ เพราะพลับพลึงบอกให้เอมตัดใจจากภาวิน ทางด้านภานุกับนุสบารู้สึกแปลกใจที่เอิบบุญไม่โกรธเรื่องภาวินไปสุพรรณ ขณะที่ประภามาหาพลับพลึงและบอกเรื่องกลุ้มใจที่พ่อลูกจะฆ่ากันตาย เพราะเอมรู้ว่าแคล้วทำผิดกฎหมายให้กำนันมงคล โดยประภาขอร้องให้พลับพลึงบอกเอมเลิกทำคดีของกำนันมงคล ทางด้านภาวินแอบตามมาดูพลับพลึงใส่บาตรที่หน้าร้าน และนึกถึงสมัยเด็ก ขณะที่ภาวินแอบมาลองใจพลับพลึง โดยพูดเรื่องเอิบบุญ ซึ่งภาวินบอกพลับพลึงว่าจะทำให้เอมกลับมาคบกับตน ใครก็ห้ามไม่ได้ ซึ่งภาวินก็โกรธที่พลับพลึงไม่ยอมรับตน ต่อมาพลับพลึงได้คุยกับประภาเรื่องที่ภาวินมาหา และสายตาเหมือนจะเกลียดตน ขณะที่กฤษบอกภาวินว่ารักเอมมาก่อน และจะทำให้เอมรักตนให้ได้ ทางด้านกฤษหงุดหงิดที่เห็นพีระมาส่งเอม พร้อมดอกไม้ในมือถึงโรงพัก ส่วนกิ่งมาหาภาวินที่บ้านเช่าในฐานะเลขาคนใหม่ ซึ่งเอมสังเกตเห็นภาวินทำงานกับกิ่งดูสนิทสนมกัน ทางด้านแคล้วมาขอยืมเงินประภา ซึ่งประภาแกล้งบอกแคล้วเรื่องทำแท้งลูกว่าเป็นฝีมือของกำนันมงคล ทางด้านภาวิน กฤษ ภานุ นุสบาและดอกปลีบ รวมกันอวยพรวันเกิดให้กับเอิบบุญ ขณะที่จักรเตือนกิ่งเรื่องความถูกต้องหรือความถูกใจ และอย่าเป็นเครื่องมือให้ใครโดยไม่รู้ตัว โดยเอิบบุญขอของขวัญวันเกิดก่อนตายจากภาวิน ด้วยการให้ภาวินแต่งงานกับกิ่ง ซึ่งภาวินก็ตกลง ทำให้นุสบาจึงวางแผนกำจัดภาวินหรือเอิบบุญ โดยนุสบาจ้างแคล้วให้ไปฆ่าภาวิน โดยแคล้วตามจับตัวและกำลังจะยิงภาวิน แต่โชคดีที่เอมมาช่วยไว้ได้ทัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมละครสายเปลทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางช่อง เจ็ด HD ค่ะ